ถ้าสมมติ map Toilet Defense ยังไม่มีการอัปเดตเข้าใหม่เดี๋ยวพี่จะไปเล่นในสองไอ map Return Toilet Defense แล้วกันนะแต่ว่าในส่วนของวันนี้เรามาเล่นตัวละครที่เหลือจากไอกล่องไอ Corrected เขตมาต่อแล้วกันครั้งที่แล้วคือเราเล่นตัวละครในเจ้า3ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมเฮ้ย2ตัวสิหรือ3วะ3เรายังเหลือตัวละคร 0.1 ที่เรายังไม่เล่นไอ้เจ้า Titan Camera Strider ตีเป็น splash damage คือ 4,000 ถึง 100,000 101,000 มีระยะมันก็ splash คือ35มีระยะมันปกติคือ 45 ถึง 58 cooldown คือ 0.5 ถึง 04 วิ DPS ประมาณ 8,000 ไปถึง 207,000 ทุกคนวู้ตัวละครถือว่าใช้ได้นะแต่ว่ามัน เดี๋ยววันนี้พี่เอาไปเล่นในหมวยเลทแล้วกันพี่ได้ทำการได้พี่ได้มาแล้วทุกคนอยู่ไหนเอ่ย อ่ะจะสไตล์หนึ่งตัวเอ้ยไม่ใช่เด็กผิดตัวมันเป็นตัวนี้ DPS 207,000 มันโอ้โหพอๆกับไอ้เจ้า GardeningCameraman เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ rebuff หน่อยแล้วกันอ่ะ rebuff นิดหน่อยอ่ะรีมาขอ cooldown กับdamage ก็พอระยะ cooldown นะครับปึ๊บ cooldown กับ damage ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เฮ้ย ร้อยเลยมันมีจริงเปล่าวะอ่ะโอเค mythic ต้องงี้ดิวะแล้วก็เดี๋ยวพี่เอา boost damage กับลด cooldown ไปอ่ะ boost damage 1ลด cooldown 1ตัวเดี๋ยววันนี้พี่เอาตัวละครไปลองก่อนทุกคนถ้าสมมติมันไม่มีการอัปเดตเข้ามาจริงเดี๋ยวพี่จะลองเอาตัวนี้ไปเล่นในหมวยเลดดูจริงๆแบบนี้มันก็ควรจะตายนะแหละแต่ว่ามันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะประมาณ 3,000 คนเลยตัวการต้นเกมเราเป็นเจ้าของไม่เหมือนเดิมแล้วกันแล้วก็แล้วขาดตัวอะไรเพิ่ม damage มีแล้วระยะเพิ่มระยะไม่ได้เล่นนานลืมอ่ะระยะ1 inflect ไม่ต้องเอาไปแล้วมั้งเจ้าคอกก็ไม่ต้องเอาไปเราเน้นแค่ทดสอบตัวละครก็พอ5ตัวก็พอทุกคนเหลือตัวต่างอ่ะเอาไป1ตัวไปลองเล่นกันดูในหมวดเอเลตตอนนี้ยังมีคนเล่นอยู่ไหมยังมีอยู่นะยังติด top กันอยู่ทุกคน top ล่าสุด100ก็คือประมาณสัก180 wave หรอโอ้โห ถือว่าเขาก็ขยันเล่นอยู่เหมือนกันนะอ่ะไปทุกคนลองเล่นกันเลยไปสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ย เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาว่ามาครับตัวตังต้นเกม1ตัว2ตัว แล้วก็ตรงนี้อ่ะอีก1ตัว skibidi auto ยาวๆอัปเกรดมาครับ200 200แล้วก็รอตัวเจ้าของคอมเมนต์อ่ะวางมาครับต้นเกม1ตัวอัปเกรดเพิ่มมา200ยังจำวิธีเล่นได้อยู่อัปเกรดเพิ่มมา500 500ตัวละครคือใช้เงิน 1,500 ในการวางดิพี่วางเลยแล้วกันระยะอุ้ยตัวละครใหญ่นะ อ้อถือว่าไม่ธรรมดาอะวางมาเลยครับการโจมตีเป็นการยิง beam ไม่ใช่ beam เป็นพลังพลาสมาออกไปไหมเป็นเหมือนพลัง ยังไงดีเป็นลูกพลังเหรอเหมือนเป็นสายฟ้าไหมไม่รู้เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวพี่ขายนี่ทีก่อนขายมาแล้วก็อัปเกรดมาครับ800 1,000 800 1,000 800 1,000 1,000แล้วก็อันนี้ 2,000 อีก 2,000 ไอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะอัปเกรดมาครับโอเคเรียบร้อยอ่ะอัปเกรดก็ได้คือใช้เงิน 3,000 ประเดมา 6,000 เพิ่มระยะวงมา1อัปเกรดนะครับมีเปลี่ยนอะไรไหมไม่มีเปลี่ยนแน่ๆเลยดูจากทรงแล้ว <laughs> หลังๆนี่คือเจ้าของ map เริ่มขี้เกียจทุกคนเขาน่าจะทำ map ใหม่เลยเนาะพี่อยากให้เขาทำ map ใหม่ไปเลยอะอัปเกรดก็ได้เป็นชื่อเงิน 7,000 ประเดมา 20,000 เพิ่มระยะวง2อัปเกรดไปแล้วครับค่าต่อไปคือชื่อเงิน 1,200 ประเดมา 15,000 เพิ่มระยะวง1แล้วก็ดาวไป 0.05 วิอัปเกรดมาเลยค่าต่อไปคือชื่อเงิน 18,000 ประเดมา 20,250 ระยะวงที่3อัปเกรดไปแล้วครับ ค่าต่อไปคือชื่อเงิน 22,000 ประเดมา 14,000 ระยะวงบวก2ลดดาวไป 0.05 วิอัปเกรดมาเลยเอาเงินไม่พออีกนิดนึงอัปเกรดมาค่าต่อไปคือชื่อเงิน 28,000 เพิ่ม damage มา 30,000 ระยะวงบวก4อัปเกรดเลยครับ โอเคตันแล้ว damage ปกติคือประมาณ100,000ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่มมาประมาณ 30% damage เพิ่มเป็น14,000แล้วก็เดี๋ยว boost boost damage ก่อน damage 1แล้วก็ระยะวง1ลดดาวด้วยอัปเกรดนี่มาBoost damage อัปเกรดมา 5,000 11,000 18,000 skip wave skip wave ขออีกขั้นหนึ่งปึ๊บปึ๊บอ่ะอัปเกรดมาครับ 25,000โอเคตันเรียบร้อยตอนนี้คือ damage 180,000ทุกคนระยะวงยังไม่ได้อัพใช่ไหมแต่ว่าลูกดาวไป 0.0.25 วิ ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะพี่ขอคำนวณ DPS ก่อน damage โดยรวมของเจ้า Strider นะทุกคนคืออยู่ที่ประมาณ 743,600 ทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะไม่เร็วเลยเดี๋ยวพี่ AFK ยาวๆแล้วกันแล้วก็ดูด้วยว่าตัวนี้มันจะพาพี่ไปได้ทั้งหมดกี่ wave พี่จะ AFK แบบ skip ยาวทุกคนพี่อยากรู้เฉยว่าถ้าพี่วางไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นแบบ skip ยาวๆเนี่ยคือมันจะไปสิ้นสุดตอน wave ที่เท่าไหร่ไปหนึ่งพี่ขออนุญาตขายนี่ทิ้งก่อนแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวขายทิ้งอะไรยัง อัปเกรดนี่ยังวางอะไรพวกนี้คือไม่เสร็จเลยโอเคประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เกรดมาโอเคตามมาแล้วหมดแล้ว ไปทุกคน AFK ยาวได้เลยดูดิว่ามันจะไปได้ทั้งหมดกี่ wave ไป โอ้ยทำไมมันแหลกจังเลยวะ <laughs> ความรู้สึกของพี่เหมือนจะมาได้ประมาณสัก100สัก110อ่ะพี่ว่ามาประมาณสัก120 wave ได้อยู่มันตีเป็น splash น่าจะเคลียร์ได้เอ้ยคือตอนนี้คือพี่อัปเกรดของ คือเงินมันปั๊มข้างน้อยทุกคนอ่ะน่าจะมาได้ประมาณสัก120คนตอนนี้ ถือว่าเต็มที่มากตัวละครโคตรเยอะเป็นยังนะ frame rate พี่เหลือเท่าไหร่วะ เหลืออะไรอ่ะเหลือ200เอ้ยก็มันก็ยังไม่ค่อย lag นะ ยังพอได้อยู่ เอ๊หรือว่าจะผ่านไหวไหม หลุดไปแล้วหนึ่งอันนี้อัปเกรดหน่อย อัปเกรดมาครับอัปเกรดมา โอเค ไม่หลุดใช้ได้หนึ่งปึ๊บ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 ไหวอยู่ครับ ยังไหวอยู่เพิ่มโอเคแอสโตไปนู่นละ <laughs> โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มาได้ประมาณสัก125โอเคใช้ได้ทุกคนอ่ะประมาณนี้ไปกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่า ก่อนที่เราจะจบเพียงไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปดูสองไอ้เจ้า map Return Toilet Tower Defense หน่อยแล้วกัน เหมือนจะเป็นตัวละครจากmap Toilet Defense เนี่ยแต่ว่าเป็นเหมือนกับเริ่มตั้งแต่ episode 1ใหม่ตั้งแต่ต้น แต่ตอนนี้คือน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 70 แล้วไหม episode ที่ 70 อะไรประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันว่าเป็นไง นี่คือหน้าตา map ทุกคน เป็นอีเวนต์คริสต์มาสด้วยนะตอนนี้ Return to Toilet Tower Defense ไม่รู้ว่าเป็นผู้พัฒนาเดียวกันหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่หรือมั้งแต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าเป็นไง อ่ะ ไป เฮ้ย เสียงเพลงอันคลาสสิกเผื่อทุกคนอาจจะไม่ได้ยินพี่เพิ่มให้ ได้ยินไหม <laughs> อ่ะคริสต์มาส part 2ครับ มีอะไรบ้าง มี replay อะไรเนี่ย retime reward Titan Titan Princess Titan ตัวใหม่ มี 10 tier อะไรคือ tier 10 egg Christmas egg เจ้ากีเลเซอร์ เอ้าเพิ่งเข้าเหรอนี่ มี new mission ใหม่โอเค ปรับ bug มี buff มีปรับอะไรเล็กน้อยอ่าฮะ โอเค มีอัปเดตใช่ไหมอัปเดตแค่นี้ใช่ไหมโอ้โห บรรยากาศแบบเดิม แป๊บนึงนะ ปิดเสียงเพลงตัวไหนว่าโคตรเสียงดังเลย อันนี้อะไรอ่ะ ยืนนี่ก็ได้ไข่หนึ่งไข่ต่อวิอ๋อเป็นแนว RNG เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ คือมันมี map ให้เล่นด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ พี่ขอนี่ออกก่อน อันนี้ไททันซื้อปะเนี่ย Robux ปะเออ Robux Spider TV get ไม่ได้ get ต้อง Robux เท่านั้นครับ เอ๊ะทำไมสกุลเงิน Robux มันแปลกๆวะทำไมเป็น HK อันนี้ shop หน้า shop มีอะไร 29 โรแพ็คไฟเวอร์199 Robux อ่ะ เหมือนเดิมทุกคน อันนี้แพ็คเดิม เหมือนแบบนี้จะเน้นในสองการยืนนิ่งๆเพื่อ AFK สองไข่ใช่ไหม แล้วเราเอาไข่ไปทำอะไรเอ่ย มี trading reward reward อะไรอ่ะเอาเคมอ่ะเอาเคมแล้ว reward reward อันนี้คือซื้ออะไร ใช้ Princess 300เพื่อซื้อหนึ่งกล่อง เห็นแล้วนึกถึงไอ้แต่ก่อนที่เล่นๆกันเหมือนเดิมทุกคนก็เป็นตัวละครเหมือนเดิมโอเค นี่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวในนี้ก็มีข้างนอกก็มีสนิเตอร์อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยเล่นครั้งหน้ากันครั้งนี้มาประเดิมเล็กๆน้อยๆก่อน อันนี้คือไข่ อ๋อ เหมือนแบบนี้พี่เคยเข้ามาเล่นแล้วก็คือ ให้เราเก็บสะสมไข่ใช่ไหม AFK ไข่เพื่อมาเปิด2 unit ตรงนี้ แล้วตรงนู้นคืออะไร เปิดได้เหมือนกันว่างั้นเถอะ อันนี้ใช้25มี mythic 1 legend 1อันนี้ใช้50ใช้101มีอันไหนการันตีไหมอันนี้1,100เฮ้ย1,100ก็น่าสนใจนะ อันนี้อุ้ย50ต่อฟองเลยเหรอ50ฟองต่อวิทำไงวะ ไม่โคตรน่าสนใจใครขยัน trade อันนี้ 25,000 โอ้ my god 50%ครับ regen โอ้แต่โอกาสออก godly กับmythic นี่ค่อนข้างเยอะนะ น่าสนใจ อ่ะประมาณนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นคลิปหน้าละกันอ่ะก่อนจบพี่เปิด3ฟองได้ไหมอ่ะเปิดได้ซะงั้น เปิดปุ๊บโอ้ epic 1 uncommon 2อ่ะประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ